แจกดาบอันนี้ ดาบโคตรดีเลย เอาไป เอาไป เนี่ยนะ ขึ้นให้ดูเลย เห็นไหม ดาบอันเนี้ยเท่ไหมล่ะ อยู่ที่ด้านใต้คลิป ดาวน์โหลดซะ โอเค มึงกดไปที่ด้านใต้ลิงก์ Facebook แล้วก็กดลิงก์แค่นั้นง่ายๆ ไม่ยาก โคตรง่าย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ก็คือลิงก์ดาวน์โหลดไอ้ดาบอันเนี้ย แจกดาบ เป็นรูปภาพดาบโคตรเท่เลย ใช้ได้ฟรี แค่นี้แหละ